ไป
มา
เฮ้ยฝั่งนู้นมี
ก็มาดิอู
น็อก
โอ้ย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 มันบั๊กอ่ะ
เฮ้ย ตัวมันบั๊กอยู่
โอ้บันบัก
สามตัวมันบั๊กอยู่
ไปก็ไม่โดน
ไปเถอะ โอ้ทั้งสองตัวเลย
เฮ้ย
โอ้โหคุณ8 3 อัน
Enemies ahead!
ในกล่องศพเลย
บะหมี่ลูกเขียวเลย
ไอ้มีให้60 นัด
เอาจ้า อันนี้เราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรใช่ไหมพี่พีท
ถ้าทำได้ก็ให้
ไม่ได้บอก ไอ้ล่า ตามล่าท้าฝัน
เดี๋ยวโอ้โหมิลามาที่แบบ โอ้จะเจอคนจากไหนมิลามา คือแบบจะเจอคือต้อง14แล้วอะ
คิดซะว่าเรา
มิลามา
เล่นตั้งแต่ตามเมื่อกี้แล้วเราจะไม่ได้ก็คือไม่ได้ แม่งเอ้ยโดนสารล่อซื้อ ไม่เจ็บใจ
มันก็ได้เลย
มันไม่เจ็บใจกับคำว่า
มันก็ทันนะเนี่ยแบบพลเมือง 14 14
รู้นั่นพลาด หรือ11วะตอนแรกบอก10กว่าหรือ11วะ ขึ้นเลยคำว่า11เอาก็เอาวะ
โอ้แม่งเหลือ60 คนละ
ข้างหน้าเราบวกกันเยอะมากเป็นมาติน
เดี๋ยวผมเปิดให้ก่อนเลย
เนี่ยคุณจะไปเปิดฟลอย
สองคิว ไปสันเร็วโว้ใครก็ได้
มันบอทหรือคนวะนะ
ปะ
ไม่ยิงวินอยู่
ทำผลแล้วล่ะ
เรียบร้อยตายไปแล้ว
อ้าวโอ้
ตึกป้ายทิม
ไป
ทิมมา
แต่ไม่โดดลงมาตึก อะ
Enemies ahead!
ตึกป้าย เต้ตึกอื่นโดดลงมาเมื่อกี้ หัวแตก โอ้ยไม่น็อกขาดนัดนึง
แก
เฮ้ยติดกับอะไรวะ
เฮ้ยเอ้าแล้วรอยตีนใครอยู่ตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ยบ้านหลังนี้มี
มีสองตัวสองตัววะ
Enemies ahead!
โดดลงมา
ข้างบนมีสองอ่ะ
เบียร์แทงให้มาดิ
เดี๋ยวเย็น พนมปีนก่อน
เออเบียร์แทงให้
เดี๋ยวปีน
มาดิมาดิ
เดี๋ยวตามไปเลย
มาเดินตามหน่อย มา
ห้องปีนไม่มีวะ
เงียบว่ะ
ข้างบนวะน่าจะ
มันโยนข้างบนดาดฟ้าสโมกอะใครโยน
มาดิ มาดิ
เฮ้ยมันอยู่ห้องนี้เดี๋ยวมึงไปไฟก่อน ไป
มา
เฮ้ยฝั่งนู้นมี
ก็มาดิอู้อู้สามตัวเลยอู้อู้ จะตาย
น้อง
โอ้ไม่มียาอีก
โอ้ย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 ไอ้ก็จะน็อกโอ้ยโอ้ยน่าเห่าเลยโอ้ย
สันมา
มันอยู่ไหนอะ แล้วหนูไปเห็น
I got supplies.
มันอยู่ดาดฟ้า
ครับ
เฮ้ย เป็นยังไง
นิดนึง
เฮ้ยเอาดิ
เร็วกูด ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยมันจะโดดมันจะโดดตรงนี้
ลองไปช่วยลองไปช่วย
Enemies ahead.
ตรงนี้ตรงนี้ ชั้นนี้ชั้นนี้
Enemies ahead.
เจ็บแล้วเจ็บแล้วไอ้ชั้นสอง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ระเบียงระเบียง สวย
เอ้ยกี่คิวแล้วกี่คิวแล้วกี่คิวแล้ว
พอดี
สาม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 
5 คิวแล้ว5 คิวแล้ว
สั่งกี่ตัว
ห้าห้า
สั่ง5 คิวแล้วเหรอ
เออ5 คิวแล้ว
ไปไปเร็วเร็วโอ้โหเครื่องบินจังเลย
เฮ้ย สั่ น 5 คิวไอ3 8เบียร์6แล้วเนี่ย14 คิวแล้วฮัลโหล
เอ้ยไปดิเอ้ยบัตรอีกตัวนึงบัตรอีกตัวนึง
เฮ้ยไปดิเอารถเร็ว เออไปเร็วเออไป
ดี
ไปดิไปดิไปดิ
เอาซะห้า ห้าก่อน
พอดี
โอ้โห
สบายแล้วทีนี้
ซ้ำยังไงก็ต้องซ้ำ
เร็วเร็วเขาเหลือ48แล้ว48แล้ว เออมีบัตรตรงไอ้มีบัตรตรงไอ้ อุ้ยมาแล้วเปกาโดเปกาโด
มีรถอีกปะ buggy buggy ดีกว่า buggy ดีกว่า
นี่ไงมีรถด้วย
โอ้ โอ้คุณลี thank you
ไปเร็ว
thank you
เดี๋ยวผมขับให้พี่
follow me follow me
star
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนรถตัวกัน
เร็วทุกคนเร็ว
โอ้รถอยู่ตรงนี้
มันถึงเปกาโดป่าวะถึงแหละ
พีทเสียแน่พี่พีทเสียแน่
เฮ้ยมันเหลือ30คนเองนะ
เออ โมเดโม จะตายแล้ว
สันเขาหลอกเขาไม่ได้ได้ห้าหรอกเขาได้สอง
จริงวะเนี่ยโอ้
แล้ว
รอดสิ
หกหกนี่หกตัวแล้วโอ้จะหลอกกันไปอ่ะ
เดี๋ยวพี่ให้สันใต้โต๊ะเองสันหลอกหลอกไปก่อน
ใช่เหรอ จบแล้วแล้วโดนล่อซื้อครั้งที่สองว่ะ
ต่อ โอ้ออกตัวมาแรงด้วยดิประเด็น
เราโดนล่อซื้อครั้งที่สองแล้ว โอ้โห โดนเลสโซนเต็มหน้าไม่น็อกเดี๋ยวเชื่อ
โอ้โห
โอ้
เออตัวไอ้มีคนโอ้ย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 
เอาเนี่ยบอทเนี่ย
เร็วเร็วสองคนยังมีพรีด
กำลังไปกำลังไป
เฮ้ยได้ตัวได้ตัวได้ตัว ต้องซ้ำดิต้องซ้
อยู่ไหนไอ้
ตาย
ไอ้ไปมาแล้ว เหลี่ยมให้หนึ่ง
สวย
ำชนตรงไหนได้บ้างเบียร์
เฮ้ยเออ
เฮ้ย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 ใจเย็นใจเย็นชนตรงไหนได้บ้าง
ดาดฟ้าใจเย็นดาดฟ้าใจเย็นมันมีตัวดัดอยู่ดาดฟ้า
ตอนนี้อยู่ดาดฟ้าใจเย็นหนึ่งแล้วก็ คาโนปะวะ
ยิงแค่อีกแล้วจะอ้วก
รอ
ครับ
ชุบได้แล้วใช่ปะ
กำลังชุบเฮ้ยมันโดดลงจากใจเย็นมาแล้วสั่นไปช้าใจเย็นมันได้เลยนะ
ได้ได้ เฮ้ยเห็นปะดาดฟ้าชั้นหนึ่ง
Enemies ahead!
เฮ้ยมันขึ้นมามันเฮ้ยเออ
หมด มาดิวะ
ขอบคุณนะถอยหน้าโดนมานะ ต่อดีต่อดี โอ้
เฮ้ยบอทอีกเป็นไง
เอ้ยไม่น่ายิงเลยว่ะกูยิงทำไมวะเนี่ย
พี่มายิงคนอื่นก็ยิงอยู่ดีพี่
ตายตาย ไม่พี่ไม่ให้ยิง ไป
ไปเร็วไปเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
ไปด้วยครับไปด้วยครับ
โทรมาก็ถึงบอกว่า
ขวาเบียร์ สามมันจะขับมาล่าเบียร์ มันจะวิ่งมาล่าเบียร์
แล้วตัวฝั่งไหนมีปะ
อยู่ตึกนี้ มี
Enemies ahead!
อยู่ตึกกันหมดเลยมั้ง ไปใจเย็น
มันแม่งบักว่ะ มันบักอ่ะบักสอง
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
บักสองตัวเลย
ข้างบนน็อก
โอ้ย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 มันบักอ่ะ
เฮ้ย ตัวมันบั๊กอยู่
โอ้บันบัส
สามตัวมันบั๊กอยู่
ไปก็ไม่โดน
ไปเถอะ โอ้ทั้งสองตัวเลย
เอ้ย
ซ้ำตัวข้างบนได้ปะซ้ำตัวข้างบนได้ปะ
ซ้ำละซ้ำละ
โอเคปะไปดีกว่า
ไปเถอะ แม่งเอ้ย
เสียเที่ยวเลยว่ะโอ้ตัวนี้
เซ็งว่ะเซ็งว่ะเซ็งว่ะ หายไปอีก โอ้22เหลือ8ตัวเว้ยหายไป2หายไป2เหลือ24 16คนอีก8ตัวไม่เท่าไหร่ก็มาดิวะ
ไปละต่อตัวละ
สันพร้อมกดออกยังสัน
มันยิงโดนแล้วได้
เดี๋ยว
เอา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 
พวกนี้มันเวรจริง
เดี๋ยวมันก็ออกมาเดี๋ยวมันออกมาให้เรายิง
มันออกไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
ออกได้
ออกไงอะ
แต่ไม่รู้ว่าออกยังไงเปิดประตูวะ
ออกไม่ได้ ไม่มัน ถ้ามันกดเปิดประตูไปแล้วมันออกไม่ได้ดิ กดเปิดประตูแล้วเลี้ยวซ้าย
ไม่รู้ดิ
ไม่รู้ดิ
กล่องอะไรเหรออ้อน
ถ้าเข้า ถ้าเข้าได้มันก็ต้องออกได้ปะ
เฮ้ยเราชอบเข้าออกหรือเปล่าวันนั้นน่ะ
เอ่อ ใช่ผมเข้าออกเกมบ่อยเพราะว่าผมเป็นคนชอบเล่นเกม
เฮ้ยมันยิงกันแล้ว
โอ้โหอย่าเพิ่งเลยเพื่อน
โอ้โหเศร้า
อย่าเพิ่งเพื่อน
เศร้าเลย
โอ้โหอย่าเพิ่งปิดเพื่อน จริงๆเรามีอะไรก็คุยกันก่อนได้นะเพื่อน ปิดไปซ่อง
จบ
อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่29ตัวอีกรอบอ่ะ มันจะย้ำแค้นเองเกินไป
ไม่มีอ่ะมันเจอไม่มีหาทางอื่นเลยโอ้โหเจอลูกรัก
ไอ้เมืองนี้ไม่มีผีเหรอวะ
ฮะ
เมืองนี้ไม่มีผีเหรอวะ
อืม
เดี๋ยวดูเอวให้ โอ้โหยิงกันไม่
เอ๊ะ น่าจะซีอยู่บายบาย
สวยเยี่ยม เยี่ยม
แม่งไม่มีวี่แววเลยวะ
เอาโดนโซนในพวกนั้นน่ะเนี่ย
โอ้โหจะอ้วก
มีกี่ตัวอยู่ข้างในอ่ะสองปะ
สองเอออาหารสอง
ผิดบักกี้
เออตัวไอ้ยิงกันอยู่ตัวไอ้ยิงกันอยู่ โอ้โห
ฆ่ามันรัดมัน
พี่เชื่อว่าอีกวันหนึ่งมาผมตาแดงแป๊ดเลยถามไอ้ดิตรงนี้ถามไอ้เลย
อ๋อ
อยากจะเป็นเลย
แม่ กูเป็นโควิดปะเนี่ยไอ้เหี้ยแล้วตาแม่งแดงอยู่ดีๆตาแดงอะพี่
เออมันยิงกัน
แล้วมันเกี่ยวปะโควิดตาแดง ไม่มีใช่ปะ
ไม่รู้อะของมีพี่ของไทยตาแดง
อ๋อ
สายพันธุ์ไทยตาแดงแล้วเจ็บคอและการผมแม่งตรงเลย
มันมีไอ้ตัวที่ล้มโซนอ่ะไอ้ว่าไอ้พวกนั้นแม่งต้องออกแน่เลยวะจะไปรอดักมันก่อน
เออมี
โอ้โหยิงรถระเบิด
อ้าวไอ้เหี้ย
ไอ้ น้ำตาสีหลังลินชนสิ้นหมดทุก โอ้ย โอ้โห
เฮ้ย ไอ
เฮ้ย
ไม่เคย
อย่าลืมสองตัวว่ะ
ที่เดินมาจะเฉยเลยโอ้ มันยิงไป ละ
เฮ้ยโหตรงสารตีนึงไอ้เหี้ย
มาแล้วสั่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยรถจะระเบิดโอ้รถระเบิดแล้ว
ตายแน่ เฮ้ยบอก
ไม่น่ารอด
ไม่ตาย
ใครอ่ะ บอกใครอ่ะ
ไม่ตาย
มันบอกใครอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บนเขาเหรอ
ไม่พี่ตรงนี้ เลย
ผมจะไม่ให้คุณตาย มาแล้ว
โอ้พี่พีชเต็มเลย
ตีหนึ่งนะ
โอ้โห
โอ้ยเชี่ยเต็มเขาเลย
โอ้โห
ตรงมาร์กเลย
ไหว มา
ดูกู
ไปพี่
ล็อก
ร้อยนัด
ไปเร็ว
ล็อก ไว้
ซ้ำตัวหนึ่งซ้ำตัวหนึ่ง อุ้ยอุ้ยโอ้โหเหี้ยมีขวา
ดึงไว้ดึงไว้ดึงไว้
ปั๊มยาก่อน มันมีขวาตัวหนึ่งนะข้างเขาอ่ะ
กวางเขาอยู่กลางเขากวางกลางเขา
นั่งทำอะไรเนี่ยเพื่อน
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย เขาเรียกว่าล่อซื้อไอ้นมรู้จักไหม
น็อกน็อกน็อก นี่น็อก ซ้ำซ้ำ
เมื่อกี้ใครปาระเบิดพี่พีชอ่ะ
อีกตัวหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่
มันแหละน่าจะแอบอยู่
ลมยาเปล่า ลมยาสวโน
เฮ้ยมีคนขับรถอยู่ตรงนู้น เร็ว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 
ไม่มีรถไปด้วย
เออสเปรย์ได้ปะ
ไปด้วยไปด้วยได้ได้ได้เดี๋ยวสเปรย์ให้ไป
แล้วมันลงแล้วน่ะ สองตัว
โดนไปสองนัด สองตัว
พี่พีชไปเร็ว
ไปไป
ขวาไอ้
ไปไปก็เสียตังค์เดี๋ยววะ
ขวาไอ้เจ็บ
น้ำมันเราจะหมด
หมดหมด
ไม่พี่ไม่ไปยังไงพี่ก็เสียเหลือตัวเดียวนะ
เหลือแค่ตัวเดียวนี่แหละเออตัวเดียวตรงนี้แหละ
สัน11ล่อซื้ออีกปะเนี่ย
อ้าว
ไม่เห็นมันได้ยังไงอ่ะอยู่ในพุ่มหญ้าเนี่ย
เออ ใช่เหรอ
เออดูขับรถกันไปกันมามันโยนระเบิดอยู่
สิบคน10 คน10 คน
อะไรเนี่ยยิงไปสองตัวเองโอ้จบแล้ว <laughs> ตัดยิงไปสองตัวเองนะเว้ย
ก็ ล่อซื้อ
เอ้